เราก็ทนเจ็บใส่หูฟังตัวเก่านอนทั้งคืนเพิ่งมารู้ว่าเขามีหูฟังสำหรับใส่นอนด้วยแต่ได้หูฟังตัวนี้มาใช้งานไม่เคยมีปัญหาเรื่องของการเจ็บหูอีกเลยใครที่ชอบดูหนังฟังเพลงก่อนนอนทุกคืนประจำอยากแนะนำให้ลองใช้งานเป็นหูฟังรุ่นนี้เลยครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้เป็นของ
ตั้ง ถ้า อย่าง
KY J11 ตัวหูฟังเขาดีไซน์ออกมาให้มีขนาดเล็กแล้วก็ลักษณะแบนเวลาที่ใส่หูฟังไปแล้วเขาลงล็อกพอดีหู
เว
และตัวหูฟังเรียบสนิทกับใบหูของเราเวลาที่เรานอนตะแคงทับหูฟังจึงไม่รู้สึกเจ็บนั่นเองครับหูฟังตัวนี้เขามีขนาดเล็กประมาณเท่าเหรียญบาทและมีความบางเพียงแค่1เซนเท่านั้น
เว
และที่สำคัญน้ำหนักของเขาเบามากๆเวลาที่เราใส่นานๆแบบนี้ไม่รู้สึกเจ็บเลยครับส่วนการใช้งานของเขาใช้ได้ต่อเนื่อง
เว ส่วน
6-8 ชั่วโมงระบบเสียงเป็นแบบสเตอริโอไฮไฟไมโครโฟนในตัวสามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้
ระบบ มี
และยังมีฟังก์ชัน ENC ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้อีกด้วยตัวนี้เขายังกันน้ำได้ถึงระดับ
และ
IPX5 น้ำกันเหงื่อแบบนี้ได้หมดเลยครับ
กัน
และตัวหูฟังเขาจะเป็นแบบปุ่มกดหลังจากการเชื่อมต่อเราสามารถรับสายหรือว่าเปลี่ยนเพลงผ่านปุ่มนี้ได้เลยที่เราไม่ต้องเสียเวลาควักมือถือขึ้นมากดนั่นเองครับ
หลัง โดย
และบนเคสชาร์จของเขาจะมาพร้อมกับหน้าจอ LED
แสดง
เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของหูฟังให้เราทราบถือว่าหูฟังตัวนี้ให้ฟังก์ชันการใช้งานมาโคตรเยอะแล้วก็น่าใช้งานจริงๆครับ
ถือ
ถ้าหากตอนนี้ใครที่กำลังมองหาหูฟังคุณภาพเสียงดีแล้วก็ราคาเบาๆแนะนำใช้งานเป็นหูฟังรุ่นนี้ได้เลยครับ
แนะ
ตอนนี้ทางร้านเขากำลังจัดโปร flash sale หูฟังตัวนี้เหลือเพียง 80 กว่าบาทเท่านั้น จากราคาเต็มของเขาอยู่ที่เกือบ 800 ใครที่อยากได้โปรราคานี้ต้องรีบกดให้ทันเพราะว่าโปร
ถ้า เพราะ
flash sale เหลือวันนี้วันสุดท้ายแล้ว ชอบเป็นหูฟังสีไหนจิ้มตะกร้าซ้ายมือเลือกสีได้เลยครับ